โอเคครับเดี๋ยวลองดูหมายนี้นะ เป็นช่องตรงนั้นนะ น่าโดนเหลือเกิน ใช้เป็นกบยางศรพิษก่อน ปลาขยับ เหมือนมีปลาขยับ โอ้โหกัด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  กัดกัดกัด กัดจริงๆกัดจริงๆโดนนะครับ โอ้โหช่อนโอ้ไซส์สวยด้วย กัดกบยางศรพิษ เดี๋ยว กบยางศรพิษเข้าไปเต็มๆเลย อืม นี่ โอ้โหไซส์เกือบโลเลยครับตัวนี้โอ้โหโดนแต่เช้าเลย กัดกบยางศรพิษนะครับ โอ้โห นี่ ดูครับไซส์เริ่มเทิมเลย นี่กบยางศรพิษนะครับ สีแดงนะครับตัวนี้ โอ้โหวัดทะลุอย่างนี้ไม่หลุดแน่นอนครับ โอ้โหปลาช่อนไซส์สวยครับตัวนี้น่าจะประมาณเจ็ดขีด เจ็ดขีดได้ครับตัวนี้โอเคฝากผลงานไว้ด้วยครับ กบยางศรพิษนะครับโดนในเช้าเลย ตรงนั้นมันเป็นช่องนะครับมันเป็นช่องเป็นเวิ้งอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ ก็ลองตีดูนะครับ ไม่กี่ไม้เองรู้เรื่องเลยกบยางศรพิษ สุดยอดมากครับผม